เรื่องของผู้ที่ถูกเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีนั้น จะต้องมาแสดงวิสัยทัศน์ ในวันที่เสนอชื่อหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ในที่ประชุม ได้รับแจ้งจาก ประธานนะฮะ ฝ่ายกฎหมายของ สภานะครับ ก็ได้นำเสนอว่าเนื่องจากว่า รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้ให้ผู้ที่ถูกเสนอชื่อ ต้องมาแสดงวิสัยทัศน์ ประการที่สอง ข้อบังคับ ของการประชุม รัฐสภาก็ไม่มีข้อกำหนดว่าผู้ที่ถูกเสนอชื่อ ต้องมาแสดงวิสัยทัศน์ แล้วก็ประกอบกับ ที่ประชุมของคณะกรรมาธิการ ในการร่าง ข้อบังคับของรัฐสภาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น ได้มีการ แสดงเจตนารมณ์ว่า ไม่ต้องให้มาแสดง วิสัยทัศน์นะครับ ในรายละเอียดก็มีในการประชุมเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ได้มีมติ ของที่ประชุม นะถ้าจะไม่ผิดก็คือ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีท่านประธานชวนหลีกภัยเป็นประธานที่ประชุมนั้น ก็ได้เอามาพิจารณา กรรมาธิการยกร่างได้มาเสนอที่ประชุม ซึ่งข้อที่เกี่ยวข้องกับการแสดงวิสัยทัศน์นั้น มีผู้ สงวนความเห็น สี่ท่าน ก็เห็นว่าควรจะแสดง วิสัยทัศน์ ด้วยเหตุผลต่างๆแต่กรรมาธิการเสียงข้างมาก เห็นว่า ข้อบังคับที่กำหนดไว้ในข้อหนึ่งร้อยสามสิบหกครับ ไม่ระบุว่าต้องมา แสดงวิสัยทัศน์ซึ่งเป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้ นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> มีการลงมติเรื่องนี้ในเรื่องข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยสามสิบหกเนี่ย เสียง ที่เห็นว่าไม่ต้องมาแสดงวิสัยทัศน์นั้น สามร้อย เจ็ดสิบแปดอะไรเท่าไหร่ไม่ทราบแต่ว่าผู้ที่เห็นว่าควรจะต้องแสดงว่ามีแค่สี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นมติที่ประชุม เห็นว่า ไม่ควรจะ มีการแสดงวิสัยทัศน์ในข้อบังคับเพราะฉะนั้นประธานรัฐสภาก็ ยืนยันว่าจะต้องปฏิบัติตาม รัฐธรรมนูญ และ ข้อบังคับเอาไว้คือ เมื่อมีชื่อจากบุคคลข้างนอกแล้วก็ไม่จำเป็นต้องให้มาแสดงวิสัยทัศน์นะครับ